8 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าพ่ออุลตร้าในปี 1972 1. เจ้าพ่ออุลตร้ามีอายุถึง 160,000 ปี โดยสมัยอดีต เขามีชื่อว่าอุลตร้าแมนเคน 2. เจ้าพ่ออุลตร้าถือว่าเป็นนักรบอุลตร้าแมนที่มีประวัติอันโชกโชน โดยเมื่อ 50,000 ปีก่อน เขาได้โค่นจักรพรรดิอวกาศอย่างจูด้าลงไปได้ และเมื่อ 30,000 ปีก่อน เขาได้รวบรวมกำลังพลเข้าปะทะกับจอมราชันแห่งรัตติกาลเอเลี่ยนเอ็มเพอเรอร์และได้ฝากรอยแผลไว้คนละแผล ซึ่งแผลนั้นเองทำให้เจ้าพ่ออุลตร้าอ่อนแอลงนั่นเอง 3. อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าพ่ออุลตร้าสามารถเอาชนะเบเลียวที่มาบุกที่ดาวอุลตร้าได้ ในขณะที่เขาพยายามจะจับไว้ครู่หนึ่ง แต่เขาถูกฟาดเข้าที่บาดแผลที่เอ็มเพอเรอร์ทำไว้ จึงทำให้เขาพ่ายแพ้ไป 4. อุลตร้าแมนทาโร่ชื่นชอบในตัวเจ้าพ่ออุลตร้ามาก โดยทาโร่ได้รับการฝึกจากเจ้าพ่ออุลตร้าแมนอย่างโหดร้าย ก้าวร้าวและรุนแรง 5. ชุดของเจ้าพ่ออุลตร้าในอุลตร้าแมนเอทในตอนที่ 27 และเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาในซีรีส์อุลตร้าแมน แต่ชุดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ แต่มันถูกสร้างขึ้นโดยการปรับปรุงชุดของอุลตร้าแมนโซฟี่แทน 6. พอได้แบ่งพลังทั้งหมดให้กับอุลตร้าแมนทาโร่แล้ว แต่ก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อเหล่าพี่น้องอุลตร้าแมนถูกทำเป็นรูปปั้นหิน เจ้าพ่ออุลตร้าจึงมาที่โลก และเข้าปะทะกับมนุษย์ต่างดาวฮิปโปลิโต แต่เขาไม่มีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับฮิปโปลิโตได้ เจ้าพ่ออุลตร้าจึงเลือกแบ่งพลังทั้งหมดให้กับอุลตร้าแมนเอทและจบชีวิตลงต่อหน้าลูกๆ ต่อมาได้ทำการชุบชีวิตเจ้าพ่ออุลตร้า โดยเขาได้กลับมายังโลกอีกครั้งหนึ่งในฐานะซานตาคลอสโดยแบ่งพลังทั้งหมดให้กับอุลตร้าแมนเอทในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่อไป 7. เจ้าพ่ออุลตร้าแมนปรากฏตัวในตอนสุดท้ายของอุลตร้าแมนจีดได้ยินเสียงฆ้องดัง นี่อาจจะเป็นการย้อนเวลาไปสู่การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาในซีรีส์อุลตร้าแมนเอทก็เป็นได้ 8. คุณลักษณะเด่นของเจ้าพ่ออุลตร้าคืออุลตร้าฮอร์นเป็นคุณลักษณะเด่นที่เห็นได้ในอุลตร้าแมนสายเลือดนักสู้อัจฉริยะอุลตร้าฮอร์นนั้นมีความสามารถในการจัดการพลังงานได้ และจะใหญ่ขึ้นตามอายุของอุลตร้าแมนเคราของเจ้าพ่ออุลตร้ามีเฉพาะอุลตร้าแมนที่เกิดที่ดาวอุลตร้าที่มีอายุอย่างน้อย 40,000 กว่าปีหมัดของเจ้าพ่ออุลตร้ามีพลังสามารถทำลายดาวเคราะห์น้อยได้เพียงแค่ครั้งเดียว การเตะแต่ละครั้งของเขาแรงเท่ากับระเบิดปรมาณู